สวัสดีจ้ามาถึงงานแล้ว วัดเขาเจ้างามขนาด มาถึงสาวหน่อยแล้วจะกุมภวาปี <coughs> งามค่ะ งามงามงาม ขายของจะขายของ กุมภวาปี งามครับ โอ้ คือมาอันนี้แต่เว้นเถอะเนาะ เมาบ่ห โอ้ประดับได้สวย งามคัก นะ พาย่างไปหาเบิ่ง
อ่าอ่าพี่น้องอ่าอ่ามาซอยกันซอยกันก็เหลือเป็นแม่ เป็นสายตาการกุศลนะครับสายตาการกุศลของละยี่สิบบาท
มีของขายหลาย
หลอดคือปั๊มน้ำมันเลยไม่ได้
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นชอบ
หลอดคน เอาหลอดคน อ่าพี่น้องเขาเริ่มทยอยทยอยเข้ามาแล้วเอาเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญฝั่งนี้ของสอยดาวนะครับตอนละยี่สิบบาท รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่เริ่มทยอยทยอยออกแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำเพลิน มาสอยดาวการกุศล
ได้งามขนาดสวยมากเลย โอ้งามงามงามเพิ่นแต่งแต่งวัดได้ มีของขายหลาย
พี่น้องเฮาหลังจากที่สอยดาวครับวันนี้มารวมทำบุญ ในบุญประจำปี วัดจอมศรียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โดยเฉพาะมื้อนี้เป็นมื้อ สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันมาฆบูชา เข้าช่วงเย็นประมาณทุ่มหนึ่งเข้าสิมีกิจกรรมนะครับ เวียนเทียนนะครับ พระเดชพระครู นะครับพระคุณท่าน นะครับหลวงปู่ศรีสุภาพี่น้องเข้า นะครับร่วมนะครับพระพี่น้องเข้าเวียนเทียน หลังจากนั้นนะครับเข้า
อยู่กุมภาวากุมภาวา
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะครับประจำวัดเข้า เพื่อขอพร พระพุทธเจ้าพระจักรพรรดิ ปางปฐมเทศนา มีธูปเทียนดอกไม้ให้ บาบูชาขอพรพระอุปคุตนะครับร้อยเทียน นะครับร้อยเทียนนะครับท่านละยี่สิบบาท หลังจากนั้นนะครับสายโม่สายพญานาค รวม สักการะขอพรปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา แม่ย่าปทุมมาสายพญานาคขอโชคลาภบุญวาสนามาใส่ นะครับ จากนั้นนะครับที่กิจกรรมตักบาตรร้อยแปดทำบุญประจำวันเกิดในพี่น้องเด้อ ที่ที่ ยังร่วมนะครับจะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญจากนั้นสาย สายกษัตริย์นะครับสายกษัตริย์ สายหน้าปิดทอง
คนสิหลายคัก
ร่วมนะครับขอพรนะครับ ครูบาอาจารย์ทั้งสามพระองค์ครูบาอาจารย์ทั้งสามพระองค์ประกาศให้สวดมหา
ที่ ตอนนี้นะครับตรงที่ขายสลากนะครับที่ทีมงานไปช่วยไม่มีไม่มีเครื่องเสียง เราจึงใช้เครื่องเสียงตัวนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องร่วมกันทำบุญด้วยกันพี่น้องทางอำเภอกลุ่มภาวะอย่าลืมนะครับไป
ขอมาถ่ายรูปได้ครับพี่น้องครับขอมาถ่ายรูปได้ครับพี่น้อง
โอเคนะครับอภิวัตขออนุญาตเบาๆแป๊บหนึ่ง
ย่างเข้าไปข้างในนะครับผมก็จะเป็นทางทีมงานนะครับผมขายดอกไม้
นะครับเราจะงดใช้เสียงเอาครับ
นะครับ
นะครับศิลปินต้องอินทรวันนี้มาจำหน่ายเซตพิเศษนะครับสามก้อนร้อยพี่น้องนะครับปกติแล้วเซตนี้อยู่ที่ก้อนละสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นสามก้อนบวกกับก้อนหน่อยน้ำนะครับเป็นหนึ่งร้อยบาท อ่ะตอนนี้มีรุ่นทดลองใช้นะครับมาพี่น้องห้องยางมาเอามาที่นี่แจกฟรีครับพี่น้องครับ ใส่กันลองเมืองใส่แล้วติดอกติดใจนะครับในความหอมของสมุนไพร มีจำหน่ายขายชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะ
ครับพี่น้องครับผมงานดีแบบนี้มีให้ปีหนึ่งนะครับผมกับพวกเราทีมงานสารพัดเพลงนะครับผมและทีมงานสารพัดเพลงในน้ำพาดศิลปินดาวรุ่ง
อันนี้สิครูกันสนาม
พุ่งมาแรงนะครับผมที่ตอนนี้นะครับผมเรียกแต่ว่าเอาไว้ เอาไว้อยู่ครับพี่น้องเรื่องความฟังนะครับพี่น้องผมเป็นพี่บอมแบมน้องต้นน้ำน้องมานาพี่เปียกนะครับผมวันนี้นะครับผมได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งตัวไม่เป็นนะครับ ผู้ใดนะครับผมอยากทำบุญบูชาพระนาเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมจะสามารถมาทำบุญได้หรือว่าท่านใดนะครับอยากดีนะครับรับดอกไม้โคเพียนะครับก็ไป
ตีกันจ้ะเจ้าหน้าที่เพียบเลย เจ้าหน้าที่เพียบเลยจ้ะ เจ้าหน้าที่เพียบเลย พี่น้องเอ้ย หลายคัก ทำกับบันเสียง <laughs> จ้าจ้าจ้า